สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม AFK Journey ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปจัดทีม Mono Graveborn หรือว่าทีมที่มีแต่ตัวละครจากสังกัด Graveborn นั่นเอง เอาใจคนที่ชอบสังกัดนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้สำหรับใครที่เล่นเกม AFK Journey แล้วก็ลองมองหาร้านที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็ขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop มีบริการเติมทุกแพ็คของเกม AFK Journey เลยแหละครับ ราคาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นก่อนจะเติมก็สามารถที่จะเช็คราคาด้วยการสอบถามแอดมินที่หน้า Facebook Fanpage หรือว่า Official Line Ad ของ Elastic Shop ก่อนนะครับโดยสำหรับทีม Mono Graveborn หรือว่าทีมที่จะมีแต่ตัวละครจากสังกัด Graveborn เท่านั้นต้องบอกแบบนี้ครับ ว่าหากจะเอาไปใช้งานในโหมดทั่วไปอย่างเช่น AFK Straight การเอาไปใช้ต่อสู้กับศัตรูที่อยู่ใน Open World หรือว่าการเอาไปใช้สู้ในหอคอยลูกโอ๊กประจำสังกัดเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของ DR แล้วก็ AFK Straight บางด่านที่มีศัตรูที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับ Graveborn ได้อย่างรุนแรงเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวละครบางตัวในทีมให้เหมาะสมกับบอสหรือว่าด่านนั้นๆด้วย ทั้งนี้นะครับหากใครที่ผ่านๆตาคลิปไกด์การจัด Mono Team ของสังกัดอื่นๆมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละสังกัดนั้น ปัจจุบันสามารถที่จะจัด Mono Team ได้ประมาณ 2-3 ทีมด้วยกัน แต่ว่า Graveborn เนี่ยจะแตกต่างออกไปครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยก็น่าจะยังคงจัดได้เพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น 1 เลยตัวละครในสังกัดนี้ปัจจุบันเนี่ยยังมีน้อยอยู่ แล้วก็ 2 หากเอาตัวละครกรอบม่วงของสังกัด Graveborn เนี่ยไปเปรียบเทียบกับตัวละครกรอบม่วงของสังกัดอื่นๆ เราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าในส่วนของความสามารถนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควร ดังนั้นนะครับ Mono Team ของ Graveborn เนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้ดูหลากหลายมากนัก ทีนี้นะครับเรามาดูตัวละครสามัญประจำทีม Graveborn ที่จะต้องมีติดเอาไว้กันบ้าง เริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยนั่นก็คือทอรานครับโดยสำหรับตัวละครนี้เราไม่ได้หยิบมาใส่เพราะว่าเป็นแท้งเพียงตัวเดียวในสังกัดนะครับ แต่ว่าความสามารถของทอรานเองเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ เกมเปิดมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงมีโอกาสได้หยิบตัวละครนี้ แล้วก็ได้เห็นถึงความสามารถแล้ว ทอรานเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการยืนรับ damage ได้ดีเทียบเท่ากับแท้งตัวอื่นๆก็จริงนะครับ แต่พอสามารถที่จะตายเกิดได้เป็นจำนวน1ครั้ง อีกทั้งตัว Ultimate Skill เอง ถ้าจังหวะใช้งานสวยๆ ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง จนในบางครั้งด่านที่เราดูเหมือนจะไม่ผ่านเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านไปได้ง่ายๆ ด้วย Ultimate Skill ของทอรานนี่เลยครับ ซึ่งทอรานเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปใช้งานได้ในแทบทุกโหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AFK Straight เอาไปสู้กับบอสใน Dream Realm เนี่ยก็ได้เกือบทุกตัว รวมไปถึง Arena เองก็ถูกจัดให้อยู่ top tier ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อกันที่ตัวละครที่ 2 ครับ ที่หากใครจะเล่น Mono Graveborn เนี่ยก็จะต้องมีตัวละครนี้ด้วย นั่นก็คือลูโดวิกนั่นเองที่เป็นตัวละครใน role support ครับ ซึ่งเอาจริงๆ สังกัด Graveborn เนี่ยมี support 2ตัวนะครับ อีกตัวเราคงไม่ต้องพูดถึง เพราะสุดท้ายแล้วตัวที่สามารถหยิบมาใช้งานได้จริง แล้วก็ไปได้ในแทบทุกโหมด นั่นก็คือลูโดวิกครับซึ่งความสามารถหลักๆของตัวละครนี้เนี่ยนอกจากจะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตไปวงกว้างแล้ว ในเรื่องของการปั่นป่วนไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหายเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ โดยลูโนวิกเนี่ยหากเอาไปเทียบกับ support ของสังกัดอื่นๆ อาจจะมีความสามารถไม่รอบด้านนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการ boost damage หรือว่าการทำให้ทีมเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเด่นมากนัก แต่โดยภาพรวมก็สามารถหยิบมาใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวละครครับที่เรียกได้ว่าแบก damage ของ Mono Graveborn ในช่วงนี้เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย นั่นก็คือเซเซียนั่นเอง ตัวละครนี้เนี่ยนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายที่เรียกได้ว่าดีเป็นอันดับต้นๆของสังกัดแล้ว ยังสามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระแท้งอย่างทอรานเนี่ยได้อีกด้วย เพราะความสามารถในการที่จะเรียกหรือว่าอัญเชิญมิสเตอร์คาไลเนี่ยมาช่วยต่อสู้ครับ และในหลาย ๆ ครั้งนะครับจากประสบการณ์การใช้งานเนี่ยเซเซียจะทำการเรียกมิสเตอร์คาไลเนี่ยออกมาบริเวณใจกลางของทีมศัตรูหรือไม่นะครับก็อาจจะอัญเชิญออกมาที่แนวหลังของศัตรูเลย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยการปั่นป่วนแนวหลังจะดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยที่เราแทบจะไม่ต้องหา rogue หรือว่าตัวละครที่มีความสามารถในการปั่นป่วนแนวหลังเนี่ยมาใช้งานเลย ก็เรียกได้ว่าโดยภาพรวมแล้วเซเซียเนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้าง all rounder ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ครับ ทีนี้นะครับมาถึงอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือคาโรลีนาผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะ2จิต2ใจครับว่าจะปั้นตัวละครนี้มาใช้งานดีไหมเพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนใช้อีกทั้งใน tier list กระดานต่างๆเนี่ยคะแนนก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วนตัวนะครับจากประสบการณ์การใช้งานคาโรลีนาเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ crowd control ศัตรูเป็นวงกว้างได้ดีมากๆ โดยเฉพาะความสามารถในการแช่แข็ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทำความเข้าใจไว้ด้วยนะครับว่าหลักๆแล้วจะโดดเด่นแค่เฉพาะในส่วนของ AFK Straight หรือว่าการเอาไปใช้สู้ใน Open World หรือแม้กระทั่ง PVP เองเอาจริงๆก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องอัปเกรดเพิ่มเนี่ยเยอะหน่อย ส่วนในเรื่องของการเอาไปใช้สู้กับบอสโดยเฉพาะในโหมด DR เนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างแย่ครับ ก็เลยรู้สึกว่าหากใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ตัวละครนี้อาจจะไม่ใช่ตัวละครแรกๆ ที่ผมจะแนะนำให้ปั้น อาจจะเน้นไปหาตัวละครอื่นที่สามารถโดดเด่นได้ในแทบทุกโหมด เพื่อให้ ID ของเราเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดในช่วงต้นเกมก่อน แล้วค่อยมาปั้นคาโรลีนาในช่วงท้ายเนี่ยก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวละครอื่นๆที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นตัวละครที่มี base เป็นกรอบม่วงกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ตัวละครแรกครับ นั่นก็คือซาลาเซอร์ ตัวละครตัวนี้บอกตามตรงนะครับว่าเอาจริงๆ ก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรที่น่าสนใจมาก แต่หากเทียบกับตัวละครกรอบม่วงด้วยกันในสังกัด Graveborn เนี่ยนี่ก็น่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดแล้วในการเอาไปใช้สู้กับบอสในโหมด DR แต่ว่าโหมดอื่นๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างแย่ครับ ไม่ว่าจะเป็น AFK Straight หรือแม้กระทั่ง Arena เอง ซาลาเซอร์ที่มีดีไซน์แล้วก็รูปลักษณ์ที่ดูเหมือนจะใช้งานได้ดีในโหมดนี้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างแย่ครับ ทั้งนี้นะครับหากใครต้องการที่จะเน้นในส่วนของ PVP เนี่ยมี 1 ตัวครับที่สามารถหยิบไปใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร นั่นก็คือซีวีนานั่นเอง ตัวละครนี้เนี่ยเหมือนถูกออกแบบมาให้ใช้งานใน PVP โหมดโดยเฉพาะ แต่ก็นั่นแหละครับนอกเหนือจาก PVP แล้วโหมดอื่นๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างแย่ครับไม่ว่าจะเป็น AFK Straight หรือแม้กระทั่ง DR เอง ไม่ว่าจะเป็นบอสตัวไหนซีวีนาเนี่ยก็ไม่โดดเด่นเลย พูดง่ายๆนะครับก็คือตัวละครกรอบม่วงแทบจะทั้งหมดของ Graveborn เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานแบบ All Rounder ได้ในทุกโหมดเหมือนกันกับตัวละครกรอบม่วงของสังกัดอื่นๆ แต่ละตัวก็จะเด่นในแต่ละโหมดที่แตกต่างกันออกไป อย่างที่บอกไปก่อนหน้าครับซาลาเซอร์เนี่ยก็จะเหมาะกับการเอาไว้ใช้ในการสู้กับบอส แต่ว่าก็จะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก ความสามารถเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆซีวีน่าก็จะเน้นไปที่ PVP โหมดเป็นหลัก อย่างไวเบเรียนที่ผมไม่ได้เอามาโชว์ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ใน AFK Straight ได้บ้าง แต่ว่าโหมดอื่นๆเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างแย่ หรือแม้กระทั่ง support อย่างนีรุเองเนี่ย AFK Straight กับ PVP ก็พอไปได้บ้างครับ แต่ว่าโหมดอื่นๆ โดยเฉพาะ DR เนี่ยหากเป็นไปได้ผมก็แนะนำให้หยิบ sup ของสังกัดอื่นมาใช้งานครับ อาจจะไม่ได้ mono ทีมตามที่เราตั้งใจไว้ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็สามารถทำคะแนน และเอารางวัลที่ได้มาทำให้ ID เติบโตเนี่ยน่าจะคุ้มค่ากว่า ส่วนตัวละครสุดท้ายนะครับอย่างอีกอร์ผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่หลายๆคนให้ความสนใจ เพราะว่ามีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างเท่รวมไปถึง skill play เองเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นพอสมควร ในปัจจุบันนี้ PVE โหมดไม่ว่าจะเป็น AFK Straight หรือแม้กระทั่งการเอาไปใช้สู้กับบอสใน DR เนี่ยอีกอร์คงจะพึ่งพาอะไรไม่ได้แล้วนะครับแต่ในส่วนของ PVP เนี่ยก็ยังพอมีพื้นที่ให้อีกอร์อยู่บ้างครับก่อนหน้านี้เนี่ยอีกอร์อาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถใช้ในการแก้ทางตัว meta หลายๆตัวได้ แต่ในปัจจุบันก็มีหลายตัวด้วยเช่นเดียวกันครับที่สามารถแก้ทางอีกอร์ได้ ดังนั้นนะครับหากใครที่ต้องการหยิบเอาอีกอร์มาใช้งานเนี่ยก็อาจจะต้องมีแรงอวยเยอะสักหน่อย แต่หากใครที่ไม่ได้มีความสนใจ หรือว่าอวยอีกอร์อะไรขนาดนั้น ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าไม่ได้มีความจำเป็นอะไร ที่จะต้องรีบปั้นมาใช้งานในช่วงต้นเกม หรือเอาจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางเกมหรือ late game ถ้างบมันไม่ได้เหลือเยอะมากพอจะสามารถทำตัวละครที่ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับ ID มากนักมาใช้งานเนี่ยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าข้ามๆไปก็ได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการจัด Mono ทีม Graveborn ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์หรือว่าถูกใจเพื่อนๆที่ชื่นชอบตัวละครของสังกัดนี้กันนะครับ สุดท้ายก็เหมือนเดิมครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน รวมไปถึงใครนะครับที่ชื่นชอบใช้ตัวละครของสังกัดนี้อยู่แล้ว และมีไอเดียในการจัดทีมนอกเหนือจากที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ